เรื่องว่าด้วยการผลิตบั้งไฟนะครับ
ถอยนะครับเด้อนะครับ
รอความพร้อมเชิญครับ
ถอยมาพี่น้องเฮานะครับถอยมานะครับก็เดี๋ยวก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับก็จังได้ย้ำนะครับถอยมานะครับถอยมาซะก่อนนะครับก่อนบั้งไฟเฮาที่ จุดชนวน นะครับก็ขอความร่วมมือจากพี่น้อง ครับขยับออกมาหน่อยนึงนะครับขยับออกมาอีกนะครับขยับออกมา เพราะว่าก็ เป็นห่วงพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามือกับเกียร์
ที่เรียกว่าสุดท้ายเริ่มเบิ้งเริ่มแย่งพี่น้องเฮาขยับออกมานะครับออกจากเขตที่ปลอดภัย ขยับออกมา ให้ปลอดภัยนะครับพี่น้องลูกหลาน น้องๆนักเรียนถอยหลังออกมาก่อนเขาหุ่มมาเด้อลูกหลานเด้อ เขาห่มเขาเงามันร้อนนะครับตอนนี้จะ40 องศาแล้ว หน้าผากแกนๆเริ่มสิมีน้ำนะครับเริ่มสิมีน้ำสู่ต่อไปครับ สู่ต่อไปให้กำลังใจนะครับ ที่เรียกว่าสุดท้ายถอยหลังลงไปที่เรียบร้อยนะครับทางคณะกรรมการของเราประจำตำแหน่งนะครับ
กำลังเตรียมตัวกำลังเตรียมตัวนะครับถอยนะครับถอย นะครับถอยมาถอยมานะครับ
ประจำตำแหน่งนะครับมือนี้ตุลาการเบาไหมตะกอนคูณบวกพลานเวหานะครับ ทำหน้าที่ให้กับพี่กับน้องยังบ่ท่านหมานอยู่ นะ บางนี่สิหมานบ่ อยากล้ำนะครับให้พี่น้องได้มวนเตือนโฮเซล แต่ยังบ่มีโอกาส ฝากความหวังกับพงเจริญนะครับ ให้รางวัลค่าบกเงาะค่าทุเรียนกับพี่กับน้องชาว บ้านไก่เรือนแทงเอฟซีท่านสูง ทองแยงลูกเรื่องทองเขียวโบกสะบัดของไอ้ทีมงานพงเจริญบวกสามพัดฟาร์มจงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกดันไปลูกดันไปลูกดันไป ต้องไว้ต้องไว้ ที่ ลี่เลย พงเจริญเลย แต่กี้เจ้าไปรี่อยู่ใส ซุ้มไรว่ามันเหลือตั้งแต่เงินเหรียญบาท ล่างพงล่าง พงเจริญล่างล่างออกดีๆล่างออกงามๆ ล่างแล้วกะเริ่มเบียดนะครับ แกะกระดุมก่อน อย่าไหลคือเขาได้อ้าวโยกเบียดครับ เบียด เบียดติดเรียบร้อย พงเจริญ มันสิเขาตะเวนเด้อ พงเจริญมันสิเขาตะเวนเด้อ ทีมงานรอนะครับ ขอเสียง FC ทางสูงนะครับ มาเด้อขวัญเอ้ย พงเจริญ โอเคเนาะ คนที่จะจางเกินตัวในกลุ่มเมฆขาวไล่บางๆชัดเจนนะครับ ทีมงาน พงเจริญคำตอบผู้ชายพ้นจางแล้วนะครับงาน เบาดี ปีใหม่มาถึงแล้วเนาะ เธอหรือเปล่า กับปีเก่าที่ผ่านไป ใจเศร้า มอง คุณวนคิดคุณวนหาเศร้าเวียน วน กว่าจะพ้นก้าวผ่านมา เหนื่อยล้า ใจ สวดสวดให้กับพวกเจริญ ควันติดจางๆนะครับเคลื่อนตัว ในกรุงฝาดน้ำเงินพื้นเดียว หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับซาซา เบาๆ เริ่มโยกเริ่มหมุนนะครับรูปลักษณ์การลงเหมือนเดิม ทิศทางลงจะลงทางด้านทิศตะวันตกบันสังหู โอเคเนาะ อยู่ในเมฆขาวรัวๆนะครับอยู่ในเมฆขาวรัวๆพื้นเดียวครับทิศทางลงทางด้านทิศตะวันตกนะครับ บางจังหวะจะเหลื่อมๆแม่ๆ 190ผ่านไป ราคาไหนเกิดพงเจริญ ต่ำราคาไหนต่ำสุด พี่น้องช่วยกันราคาไหนเนาะ พงเจริญ20 40บ่ พงเจริญดูดน้องผู้สาวแม่ห่างบ้านสว่างตัว ธรรมดานะครับพงเจริญ โยกนี่กลุ่มเท้าน้ำเงินนะครับอยู่ใต้ฝ่าขาวไล่บางๆเรียกโยกตัว จะลงมากระทบเมฆขาวปุยปุยด้านซ้ายนะครับ ขาวปุยปุยด้านซ้าย พงเอ๋ยพงเจริญ แก้ไขสถานการณ์เลยครับพี่กำนองทั้งสูงได้แล้ว รุ่นต่อไป ที่หนึ่งที่เป็นจังไหนนะครับโอ้ยไต่ตะเวนนะครับฝ่าขาวนะครับฝ่าขาวคุมบางๆ260คะแนนผ่านไป ขาวไล่บางพื้นเดียวพี่น้องเพื่อนต้องการนะครับไต่ตะเวนลงมาจังหน่อย พี่น้องเอาครับผู้ใดยังบ่เห็น ผู้ใดยังบ่เห็นใต้เมฆขาวในกลุ่มเท้าน้ำเงินนะครับ ใครยังไม่เห็นบั้งไฟบ้างนี้มาผมจะชี้ให้ดู มาครับใครยังไม่เจอใครยังไม่เห็นบั้งไฟผมจะชี้ให้ดู ผู้เฒ่าบ่ชี้ให้เบิ่งเด้อ300ผ่านมา เหยียดขวานะครับเหยียดขวาคุณเฒ่าพี่น้องบ้านสังบู ยับนะ พงเจริญ พงเจริญนะครับ320ผ่านไป ที่หนึ่งแล้วครับ ผมมาที่หนึ่งแล้วครับ โยนี่กลุ่มควันบางๆนะครับกลุ่มควันโค้งๆอีกจังหน่อยจะลงมาในช่องกลุ่มควันไล่ตั้งนะครับ ระดับเส้นกลุ่มควัน ไล่ขวาง เส้นคันธยางนะครับ345ผ่านไป มุมแล้วครับมุมแล้วพงเจริญราคา24ห้ามเล่นการพนันตามลำพังโดยเด็ดขาด นี่ ระเบียบพี่ระเบียบน้องนะครับ อีกจังน้อยจะลงมาช่องว่างๆของกลุ่มเมฆขาวสงบ กลุ่มแวงแวงคือคนแขวหลอที่ดูดนมผู้สาวนี่ล่ะ หัวนมกับหัวนมข้าแขว เบาเหมือนเดิมนะครับ 380ผ่านไป ยังเบาดีอยู่เด้อเบาดีอยู่เด้อ นี่ชัดเจนนะครับอีกจะน้อยจะเข้าระดับไปไหมครับโอ้ได้ทุกวิองศาตาม ปั้ม คะแนนพงเจริญที่ทำคะแนนได้ในวันนี้นะครับ390คะแนน